การที่เราท่องจำอะไรได้เนี่ยนหวาน ก็แสดงว่า เรามีความเพียรมากใช่ไหมเราถึงพยายามท่องจำพระสูตรยาวๆได้ หรือบทคาถาสวดมนต์ยาวๆได้ เมื่อเรามีความเพียรมาก เวลาเราจำมวลของความจำมันอยู่ที่ไหน มันอยู่สองส่วนด้วยกัน หนึ่งมันอยู่ที่สมอง และอีกส่วนหนึ่งมันอยู่ที่จิตใต้สำนึก หรือภวังคจิตหรืออะไรก็ตาม นะครับ คนมีความเพียรมากมีความจำได้ดีมากเนี่ยจึงมีรอยหยักของสมองที่ ที่หยักมากเซลล์สมองก็มาก ถ้าจะกล่าวว่าคนที่พยายาม ที่จะท่องจนกระทั่ง คล่องปากและทรงจำจนขึ้นใจได้เนี่ยเป็นคนที่มีปัญญามากกว่าอีกคนหนึ่ง มันก็ตอบได้ชัดๆด้วยสิ่งที่ผมพูดมานะว่าใช่ครับ และถ้าหากว่าเราวัดว่าความสามารถในการจดจำ วิริยะ ในการท่องจนคล่องปากขึ้นใจ เป็นปัญญา และเป็นบุญกุศล คนที่จำได้ก็ย่อมมีบุญมากกว่าคนที่จำไม่ได้ เพราะความจำดีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของบุญนะ บุญส่งผลให้คนมีความสามารถในการจดจำได้ดี อย่างต่ำๆในทางโลกก็คือเซลล์สมองมันทำงานนั่นแหละรอยหยักในสมองมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในแง่ของบุญกุศลว่าระหว่างการเปิดบทสวดมนต์สวดของคนแก่ที่ท่านจำไม่ได้กับเราจำได้เนี่ยแล้วเราท่องเนี่ยอย่างไหนเป็นบุญกว่ากันอันนี้วัดไม่ได้ เหตุผลเพราะว่าถ้าคนแก่เปิดบทสวดมนต์อ่านไป แล้วใจท่านน้อมเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ น้อมพิจารณาบทธรรมในหนังสือนั้นอย่างจริงๆจังๆมีปิติสุขเกิดวิปัสสนา แต่อีกคนนึงท่องแบบท่องนกแก้วนกขุนทองเหมือนเราท่องบทสวดคูณน่ะสมัยเราเป็นเด็กซองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปดเนี่ยนะครับ จำนกแก้วนกขุนทองนะครับ ไอ้คนที่ปลาบปลื้มกว่านะครับไอ้คนที่ท่องด้วยความเคารพด้วยความเข้าใจแม้จะเปิดบทสวดมนต์นั่นน่ะอ่านนั่นน่ะได้บุญมากกว่า เพราะว่าถ้าหากว่าการบรรลุธรรมมันวัดกันที่การจำการท่องไปสอบได้ นั้นมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับการที่เราไปสอบนักธรรมไปสอบปริญญาไปสอบตรีโทเอกด้านพระพุทธศาสนาก็คงผลิตคนเป็นอรหันต์ทั้งหมด เพราะการบรรลุธรรมไม่ได้เกิดจากการบรรลุด้วยการวิปัสสนาความคิดหรือความจำแต่เป็นเรื่องของจิตเห็นจิตหรือวิปัสสนาทางจิตที่เรียกว่าภาวนามยปัญญานะครับ นะลึกซึ้งนะในข้อคำถามนี้นะครับ เลยไม่มีคำตอบที่ที่แบบฟันธงอะไรให้คุณหรอกแต่ผมเข้าใจว่าผมตอบได้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับให้หวานลองนั่งพิจารณาอีกทีหนึ่งนะ ส่วนอีกคำถามหนึ่งที่คุณหวานถามเรื่องของการสวดมนต์กับคำแปลเนี่ยนะครับ มันได้ประโยชน์มากขึ้น หรือว่าได้ประโยชน์น้อยลง อะไรก็ตามเนี่ยในศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนให้เข้าใจความหมายนะ เวลาเทศเนี่ยนะเวลาเทศเนี่ยท่านจะมีอยู่พระสูตรหนึ่งก็คือไม่ให้ปรักปรำภาษาชนบทก็คือ ให้สื่อสารด้วยภาษาถิ่น ที่คนในท้องถิ่นนั้นเข้าใจความหมายเช่นเราเป็นคนอีสานพระเทศเป็นภาษาอีสานเนี่ย คนอีสานฟังแล้วเข้าใจลึกซึ้งกว่าเทศเป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันภาษาภาคกลางก็ให้เทศเป็นภาษาอีสาน นำคำของพระพุทธเจ้ามาพูดเป็นภาษาถิ่น นะครับ เพราะฉะนั้นความหมายคำแปลมันทำให้เราลึกซึ้งต่อสิ่งนั้น เพราะว่าบทสวดมนต์ทั้งหมดมีอยู่สองอย่างนะ หนึ่งคือบทสรรเสริญไปดูเลยนะครับอิติปิโสเนี่ยบทสรรเสริญนะครับ สรรเสริญต่างๆบทที่กล่าว สรรเสริญพระพุทธเจ้าชินบัญชรในก็สรรเสริญอัญเชิญอำนาจอานุภาพของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายมาอยู่ที่ร่างกาย กับอีกบทหนึ่งคือบท ที่ใช้ในการวิปัสสนา พิจารณาเช่นอายังโคเมกายโยกายของเรานี่แลเบื้องบนแต่พื้น อ่าศีรษะลงไปเบื้องต่ำแต่ ปลายเท้าขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ นี่เป็นบทพิจารณาสังขารนะครับเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แลเนี่ยเห็นไหมบทธรรมวัดที่เราพิจารณาสังขารบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พิจารณาอริยสัจสี่อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นบทในการวิปัสสนาธรรม ความจริงของธรรมชาติเห็นไหมฮะนั้นโดยหลักๆของคาถาหรือบทสวดก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันคือหนึ่งบทสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความดีของท่านซึ่งสรรเสริญนั้นเป็นสัจจวาจานะ กับอีกอันหนึ่งก็คือเพื่อการพิจารณาธรรมตรงๆอย่างที่ผมพูดนี่แหละนะครับพิจารณาเรื่องของ อ่าขันธ์ห้านะครับไม่เที่ยงเป็นเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนะ พิจารณาเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อการบรรลุธรรม ฉะนั้นเราจะได้ประโยชน์กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นน่ะก็คือเราต้องเข้าใจความหมายมันลึกซึ้งจริงๆแล้วไม่เข้าใจความหมายได้ไหมคะเพราะว่าอาม่าแก่แล้ว ท่านมาทำความเข้าใจอะไรมากไม่ได้สวดแบบนกแก้วนกขุนทองก็ยังไปเกิดในสวรรค์นะครับ มันได้สมาธิมันได้ความปิติสุข ขนาดนกอ่านกไม่ใช่นกค้างคาวห้าร้อยในถ้ำฟังพระ สวดปาฏิโมกข์กัน ค้างคาวห้าร้อยที่เกาะฟังอยู่นั้นนะไม่เข้าใจรู้แต่ว่ามันเป็นเสียงที่มันดีมากซาบซึ้งมากตายตรงนั้นน่ะค้างคาวไปเกิดในดาวดึงส์เนี่ย และต่อมาค้างคาวก็ วนเวียนในวัฏจักรอยู่จนกระทั่งได้มาบวชเป็นพระแล้วก็บรรลุธรรมขนาดนั้นเลยนะอานุภาพของการสวดมนต์นะครับ ฉะนั้น ถ้าอยากจะสวดให้ได้ประโยชน์และอานิสงส์มากก็ต้องสวดด้วยการเข้าใจความหมาย สวดด้วยความเคารพ นะครับ เข้าใจความหมายด้วยแล้วก็เราสวดด้วยความเคารพด้วยอยากได้สุขภาพสวดออกเสียงครับ ให้คลื่นเสียงเนี่ยมันไปไวเบรตอวัยวะภายในต่างๆให้ปอดมันสั่นสะเทือนตับม้ามกระเพาะอะไรมันสั่นสะเทือนด้วยคลื่นเสียงเนี่ยที่มันเข้าไปสั่นนะครับในในอวัยวะต่างๆเหมือนกับพานักสวดมนต์ของทิเบตนะนะโม ดันซา เห็นไหมฮะ เสียงมันสั่นมันไปไวเบรตสั่นสะเทือนอวัยวะอวัยวะข้างในจะแข็งแรงมากนะครับสุขภาพก็จะแข็งแรง และคนไหนสวดออกเสียงก็จะมีวาจาสิทธิ์ด้วยเป็นอานิสงส์นะครับ น้ำเสียงก็จะไพเราะภพชาติไหนภพชาติไหนก็จะเป็นคนที่มีน้ำเสียงน่าฟังนะ นั่นแหละมันมีอานิสงส์ต่างกันอยู่ ฉะนั้น อย่าไปสงสัย ทำยังไงจะไม่มีวิจิกิจฉาความระแวงสงสัย คุณจะต้องทุ่มเททั้งชีวิตในการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่นถ้าคุณอยากจะไม่สงสัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณต้องไปอ่านพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าท่านคืออะไรจริงๆอยู่กับท่านจริงๆและน้อมนำเอาธรรมที่ท่านสอนเนี่ย มาปฏิบัติ แล้วสัมผัสผลถ้าคุณเจริญขึ้น ตามท่าน ความระแวงสงสัยทั้งหลายของคุณจะหมดไปเหมือนพ่อแม่สอนเราดีอ่ะเราเจริญขึ้นเพราะพ่อแม่เราจะเชื่อคำนั้นมากต่อให้เรายังไม่ได้เห็นทุกอย่างตามที่ท่านพูดหรอก แต่เราก็เจริญขึ้นบางส่วนตามของท่านแล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดศรัทธาว่าโอ้ แม้สิ่งที่ท่าน พูดอีกตั้งเยอะเนี่ยเต็มหนังสือเนี่ย เรายังไม่เห็นแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีจริงเพราะว่าขณะท่านพูดมาบางส่วนเราปฏิบัติตามเรายังได้ผลดีขนาดเนี้ยนะครับ ศรัทธามันจะเป็นตัวนำก่อน มันจะทำให้เราเกิดวิริยะเราจะทำให้เราเกิดสติสมาธิแล้วก็เกิดปัญญาในที่สุดนะครับ แต่เมื่อเราได้ปัญญามาแล้วเนี่ยศรัทธาจะหมดภาระหน้าที่ของมันหมดเลยหวาน หมดเลย เพราะว่าปัญญาเนี่ยมันจะไปชำระศรัทธาอีกทีหนึ่ง ทำให้ศรัทธาที่มาไม่ถูกเนี่ยปัญญาชำระหมดนะครับแต่เรื่องต้นเบื้องต้นมันต้นด้วยศรัทธาก่อน เหมือนความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นด้วยฉันทะคือความพอใจคือศรัทธาประเภทหนึ่งนั่นแหละ พอใจก่อนนะมีความสุขที่ทำก่อนนะมันถึงวิริยะใช่ไหมครับมันถึงมีจิตที่พิจารณาไตร่ตรองนะครับติดตามประเมินผลที่ว่าจิตตากับวิมังสาตามมาในที่สุด ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยตั้งต้นที่ความศรัทธา ทีนี้ศรัทธาเนี่ยมันยังไม่มี ทำยังไงจะทำให้มันมันตั้งมั่นมากจนกระทั่งกำจัดความระแวงสงสัยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าต้องหากัลยาณมิตรให้เจอหาไอดอลให้เจอ ประทับใจในไอดอลนั้นเข้าไปอยู่ใกล้ๆเขา เรียนรู้จากเขาเหมือนคนเห็นพระพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาลหวาน อู้เดินมาเนี่ยแต่ไกลเนี่ยสงบเหลือเกิน รอนะนะครับที่ว่ามนุษย์ในโลกเนี่ยไม่มีใครแบบนั้นนะสงบ มีรัศมีนะโอ้ยมันมันเห็นแรกยังไม่ได้ฟังธรรมนะ มัน appreciate แล้ว ขอเข้าไปนั่งใกล้ๆนะกราบแล้วนั่งลงฟัง และพอพระพุทธเจ้าขยื่นพระโอษฐ์ในการอธิบายธรรมแค่นั้นแหละครับ ยิ่งศรัทธาเข้าไปใหญ่โอ้มันใช่มันโดน น้อมนำมาปฏิบัติกับตัวเองในตอนนั้นเห็นจริงอ่ะบางคนแค่สามสี่ประโยคพระพุทธเจ้าเทศเป็นว่าอริยบุคคลชั้นพระโสดาบันขึ้นมาในทันที มันก็ มันก็คือเป็นแล้วมันก็คือเปลี่ยนไม่ได้โอ้ยิ่งศรัทธาเลยเพราะพระโสดาบันย่อมศรัทธามากใช่ไหมครับ แน่นอนมีมีสกิทามีอนาคามีอรหันต์ถัดจากเราเป็นแน่นอนเห็นไหม ศรัทธานะครับโดยการหากัลยาณมิตรให้เจอหาไอดอลให้เจอนะครับเข้าไปนั่งใกล้ฟังธรรมของท่าน เมื่อธรรมหยั่งลงในหัวใจธรรมนั้นเป็นธรรมแท้ย่อมทนความพินิจพิจารณาของเราได้ เมื่อธรรมทนความพินิจพิจารณาของเราได้ปิติสุขและศรัทธาของเราจะเกิดขึ้น นั่นแหละทำไปตามลำดับขั้นตอนนะ ศึกษาให้มากสิแล้วลองปฏิบัติกับตัวเองให้มากจะรู้ว่าบทสวดมนต์ต่างๆก็ตาม เรื่องราวของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสาวกต่างๆก็ตามเนี่ยไม่ใช่เรื่องเหลวไหล นะหรือถ้าเก่งก็ลองเข้าสมาธิลึก เข้าบุพเพนิวาสานุสติญาณเข้าจุตูปปาตญาณย้อนกลับไปดูอดีตชาติ ย้อนกลับไปดูเรื่องราวของท่านว่ามีจริงไหมยิ่งจะเป็นมหาศรัทธามากขึ้นไปอีกนะ ได้อยู่ในระดับไหนทำได้อยู่ในระดับไหนเอาระดับนั้นนะครับ